สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มังกร
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
ในเดือนพฤศจิกายนจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมังกรบ้างตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร
อืม
การงาน การเงิน ความรัก และบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไร ริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
ค่ะ มาเลยค่ะอืม
ตัวตนเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณท่านนะนะโอ้
ค่ะ
เราต้องแบบว่าหมอบคานเลยแหละ เพราะว่าเดือนเนี้ย
ใช่ค่ะ
ลาภะเขาเป็นเกษตรแหมความโชคดีมาอยู่หน้าบ้านเขาแหมคุณไม่อวยเขาได้ยังไง
ค่ะ
จังหวะนี้เราต้องบอกว่า
อวยยศอวยตำแหน่งหน่อย
แล้วใช่ดาวประจำตัวเขาตอนนี้ไปอยู่ในเรือนการเงินไปอยู่ในบ้านการเงินแล้วการเงินเดินหน้าแล้วด้วย
<laughs> ค่ะ
เออการเงินก็ไปอยู่ในลักษณะของความมั่นคงราชาโชค คือต้องบอกเลยว่าจังหวะนี้มังกรเนี่ยนะเด่นมาก เด่นจริงๆ
อืม
แต่คุณต้องทำตัวให้เด่นด้วยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้เอื้อกันนะ มาเป็นเก้าเหรียญค่ะ
ค่ะ
เงินมีแน่นอนค่ะ สบายใจได้เลย แต่ว่าจังหวะเงินมีรายจ่ายมี แต่คุณต้องจัดการ manage ให้ได้ คุณอย่าไปคิดว่าเราจะต้องจ่ายอย่างเดียว เราต้องรับ เราต้องมีเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
มากับเจ็ดดาบค่ะเนี่ยเห็นไหม
โอเคค่ะ
ความกังวลคิดมาก โซแซโซเศร้า คือต้องบอกเลยว่า
อืม
character ของดาวเสาร์เนี่ยเป็นธรรมดาอยู่แล้วสำหรับความคิดมาก สำหรับความกังวลหรืออะไรต่างๆนานา แต่พิมพยายามจะบอกว่าดวงดาวเอื้อคุณหมดเลยนะ แต่สัมพันธ์ที่ว่าบางคน
อืม
อ่ะ บางคนพื้นดวงชีวิตหรืออะไรต่างๆไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มีปัญหาเก่า มีสิ่งค้างค้าง มีสิ่งที่ต้องไปแก้ไข มีบางสิ่งบางอย่างที่รอให้เราต้องไปทำอยู่จัดการอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันยังไม่ได้โล่งโปร่งสบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้เรารู้ไว้เลยว่าอนาคตอันใกล้เนี่ย รับรองว่าทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้มันจะหายไป แต่วันนี้เราต้องพยายามจัดการทีละอย่าง เราไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะ เราจะมาจัดการเลยทีเดียวให้มันราบคาบไปทีเดียวเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้
ก็เหมือนจานที่สกปรกหรือผ้าที่สกปรกถ้ามันสกปรกเยอะหน่อยก็ต้องใช้น้ำยาหรือว่าซักมากหน่อยขยี้มากหน่อยไม่ใช่ผ้าที่มันสะอาดสะอาดเออขยี้นิดเดียวก็หายไม่ใช่
อืม อืม อ๋อ อารมณ์ประมาณนี้ อืม นั่นแหละ ต้องออกแรงเนาะ
ต้องออกแรงนิดนึงค่ะ
มาดูการงานเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม คุณลิต้าเขาซักผ้าประจำ <laughs> นะ มาดูการงานเลยค่ะ เป็นสี่ถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีนะ คือบอกเลยว่างานนะมีอยู่แล้ว มีงานทำอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีเข้ามาอีก แล้วก็มีอีก แล้วก็ที่สำคัญมีอีก
และมีต่อไป <laughs> มีแล้วมีอีกและมีต่อไป
เออมีเรื่อยๆ แล้วเขาก็ตาเหล่เลยค่ะ สองเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
อะไรก่อนดี อะไรก่อนอะไรหลังอะไรยังไงคือเห็นไหมเราถึงบอกไงว่าจริงๆนะตอนนี้ดวงอ่ะไม่ใช่ดวงตกไม่ใช่ดวงแย่คุณพี่ของอาฮันเนี่ยนะเป็นคนที่ดวงอ่ะสูงส่งขึ้นมาแล้วคือเรียกได้ว่ายกระดับตัวเองขึ้นมาแล้วแต่วันนี้คืออย่างที่บอกไงว่าไองานเก่ามันยังไม่เสร็จโอ้ไองานเก่าก็ยังไม่เสร็จนะไองานเก่ากว่านั้นอีกก็ยังไม่เสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยเออ
อา อืม คือเป็นช่วงของการจัดการจัดระบบจริง
อืม อ๋อ
ๆ แล้วคนที่เป็นดาวเสาร์หรือว่าคนที่เป็นมังกรแล้วมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนเนี่ย คุณเก่งในเรื่องการจัดระบบระเบียบอยู่แล้วนะ
อืม อืม
คือจัดสร้างให้มันเป็นแบบเป็นแผนผังเลยอะอย่างงี้
อืม อ่า
อย่างงี้ อย่างงี้ เดินตาม step ปึ๊บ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  ตอนนี้มันอาจจะวนเวียนวนวนวนมวนหัวนิดนึง
ใช่ แล้วเขาอะจัดการไม่ถูกไงพอจัดการไม่ถูกก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันอะไรนักหนาอะไรใจเย็นค่ะนิ่งก่อนแล้วเราพยายามรู้ว่าอันเนี้ย
อืม
ต้องเอาก่อน
ค่ะ
อันนี้รอได้อันนี้เอาไว้ก่อนดีกว่าต้องรอคนนั้นก่อนอันนี้อะไรยังไงทุกอย่างต้องมีคำตอบให้ตัวเองตอบตัวเองได้เมื่อไหร่เราตอบคนอื่นได้ทันทีแต่ถ้าเรารับปากเขาเรียกว่าเราพูดไปก่อนพูดผ่านๆไปปุ๊บเมื่อนั้นคุณต้องรับผิดชอบในการกระทำและคำพูดของคุณในทันทีเลยนะดาวพุธอยู่ในเรือนวินาศห้ามรับปากใครแบบชนิดที่ต้องบอกว่าถ้าไม่มีข้อมูล
อา รับปากส่งๆ
เออถ้าไม่มีข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยห้ามรับปากใครเด็ดขาดเลยเพราะฉะนั้นถ้าการรับปากในครั้งนี้จะเป็นการรับปากที่คุณรับปากลอยๆให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันจะมีอนาคตก็คือกรรมจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วแต่ถ้าคุณแบบเฮ้ยเช็คแล้วเรียบร้อยแล้วมีคำตอบแล้วบอกออกไปอ่ะกระจายออกไปสิ่งนั้นแหละจะเป็นสิ่งที่คอมพลีทและจบในครั้งเดียว
คือพูดง่ายๆการรับปากหรือว่าการตั้งใจทำครั้งนี้มันจะเปรียบเสมือนคำมั่นสัญญา
อืม อ่า
ของตัวคุณเองและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นช่วงนี้มันจะมีความสำคัญกับอนาคตคุณมากๆเลยค่ะ
งานเยอะมากทำไม่ทันมันมีอยู่แค่นี้แหละเพราะฉะนั้นจัดการเองอ่าให้มันเป็นระบบด้วยแล้วรับรองว่าสำเร็จแน่นอนเพราะว่าดาวประจำตัวดีมากอ่ามาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
<chuckles> อืม ค่ะการเงิน การเงินเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
การเงินคุณเป็นแปดไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
ขาเข้าดีนะครื้นเครงบรรเลงเลยแหละคือต้องบอกเลยว่าดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินขาเข้าดีแล้วเด่นมากแล้วจังหวะเป็นอย่างนี้เลยเด็กถือถ้วยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มีมองอีกนะเออเมียงมองอีกนะมองปลาในถ้วยอีกนะแล้วเป็นปลาตัวใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นเหมือนมีการวางแผนแล้วว่าเออฉันจากตรงนี้ไปฉันจะนู่นจะนี่จะนั่นแต่วันนี้เรายังไปไม่ถึงเพราะว่าเราต้องเคลียร์ก่อนเราต้องทำก่อนมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณจัดการได้หมดแล้วเรื่องการเงินสำหรับมังกรเนี่ยเป็นคนที่เป๊ะนะ
อืม
เออมังกรเนี่ยการเงินคุณจะจัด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 คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณต้องงกแล้วคุณต้องประหยัดคุณต้องใช้เป็นคุณต้องนู่นนี่นั่นคือการเงินคุณมีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นพิมมองว่าปัญหาที่มีมันจะเบาบางลงมันจะซอฟลงมันจะอยู่ที่จังหวะชีวิตของแต่ละคนและแล้วอีกไม่ช้านานจังหวะหนี้สินหรือสิ่งที่ติดลบค้างค้างของคุณจะมาลายแล้วหมดไปจากชีวิตคุณได้ไม่ยากเลยเมื่อดาวพฤหัสเล็งลัคนาเออบอกเลยว่ามีข่าวดีแน่นอนแต่วันนี้เราต้องสู้ต่อไปเพราะวันนี้การเงินเราเด่นแล้วแล้วเราก็มีกินมีเก็บแล้วด้วยนี่มาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ อา ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม ความรักคุณเป็น The High ค่ะ
The High Priestess ค่ะ
อื มอะไรเนี่ยฮะมีอะไรกันต่อมีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยฮะแล้วคุณก็มากับ
ค่ะ
The Sun ค่ะ
โอเคค่ะ
มีต้องพูดมากเลยความสมหวังความสำเร็จในเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่สำหรับคนมีคู่บอกเลยว่าตอนนี้หัวใจไม่ว่างแต่คุณเหมือนมีการวางแผนอะคือคุณอะเป็นคนที่พอมีคู่มีความรักมีอะไรต่างๆแล้วอยากแบบเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
protect อ่ามีการปกป้องมีการวางแผนคือคุณไม่อยากให้คนที่คุณรักรู้สึกว่าเขาต้องเหนื่อยและลำบากไปกับคุณอันนี้พิมพ์ก็เข้าใจคุณนะอ่าอยู่ในฐานะของคนที่แบบอืม
อืม คือความเรื่องเกี่ยวกับความรับผิดชอบนี่คือมันเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่อยู่ในอันดับหนึ่งในความคิด
อืม ฉันเนี่ยอยากจะไปอยู่บ้านเดียวกับเขาจริงๆเลยเขาเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนแบบสไตล์แบบว่า
<laughs>
family มากอ่ะโอบ
รับผิดชอบ
เออเนี่ยเราบอกเลยเราชอบจริงๆเรามีความรู้สึกว่ามังกรคือคนที่อบอุ่นมากทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยคุณผู้หญิงก็จะสไตล์ว่าโอเคไม่อยากให้คุณผู้ชายต้องเป็นห่วงนะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆคุณผู้ชายก็จะเป็นความมี
อืม ค่ะ อืม
family man มากจะทำให้รู้สึกว่าคุณผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องมาทุกข์ไม่ต้องมาอะไรกับเขาคือทุกอย่างคุณเตรียมความพร้อมหมดหมดอ่ะเออแต่คนโสดเนี่ยตอนนี้พิมพ์ต้องบอกเลยว่าเนี่ยพอ
ค่ะ
The Sun กับ The High ขึ้นมาเนี่ยมีคนเข้ามาคนคนนั้นเนี่ยคุณต้องดูดีๆลักษณะของเขาเป็นยังไงคือบางคนนะเขาอาจจะเข้ามาในลักษณะที่ว่าเรียนรู้คุณก่อนหรืออะไรก่อนต่างๆนานาแต่คุณรู้สึกว่าไม่ถูกใจเลยอะแต่คนนี้แหละคือคนที่ใช่คือบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมีภาพลวงตาหรืออะไรเข้ามาแต่พิมพ์บอกเลยนะว่าตอนนี้มังกรไม่ได้มีความโดนหลอกไม่ได้มีความโดนโกงโดนอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะไม่ใช่แล้ววันนี้พยายามเปิดใจเหอะพยายามรู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้ใครสักคนนึงอย่าอยู่คนเดียวอย่าคิดคนเดียวอย่าคิดว่าโลกนี้มีเราคนเดียวที่จริงใจกับตัวเรา
อืม อา อืม อืม คือมีความระวังตัวสูงไงตอนนี้
อืม ใช
คือมันมีห่ลาย ๆ อย่างเข้ามาในชีวิต มันมีบทเรียน
อืม
มีการเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาตอนนี้ระวังตัว
อืม เจ้าชายมาแล้วนะเธอ
ไม่อยากเจ็บแบบเดิมอีกแล้ว
อืมนะอ่ะนะมาดูบทสรุปค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
บทสรุปคุณเป็นสิบเหรียญค่ะ
เออ เออ
คุณคะ <laughs> นี่คือความแบบว่าความสุขจริงๆนะที่รู้สึกว่ามันมีความสุขที่เต็มไปด้วยผู้คนแล้วก็ครอบครัวด้วยนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มากับสองไม้เท้า
โอเคค่ะ
นี่คือความ balance เลยอ่ะคือต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันคือดีหมดสามารถที่จะเดินต่อไปได้แต่ตัวคุณเองอ่ะมีความยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะรู้สึกว่าเรียนรู้หรือไปได้ไม่เต็มร้อยวันนี้
อืม
เราต้องเปิดใจคำเดียวเลยคือเปิดใจแล้วโฟกัสในสิ่งที่ใช่แล้วคุณก็จะไปได้อย่างสบายมาก
ไปแบบถูกต้องที่ผ่านมามันเหมือนลองผิดลองถูกมาแล้ว ตอนนี้คุณก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
แล้วก็คือใช้ความมั่นใจนั่นแหละเป็นตัวนำทาง
ค่ะมาถึงช่วงท้ายแหมเขาเรียกว่าช่วงนี้จะต้องมีของฝากอืม
อ่า ริต้า ช่วง ริต้า Exclusive
มีอะไรดีๆล่ะอืม
ณวันที่เราอัดตอนนี้มันเป็นช่วงใกล้จะสิ้นเดือนตุลาคม
อืม อ่า
เพราะมันเป็นคลิปของเดือนพฤศจิกายนริต้าจะบอก
อืม
เทคนิคแชร์กันแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ตอนตีสามเนี่ยมันจะมีจันทรุปราคา
อือหือ
หรือว่าในทางศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยคือมี
อ่า
Lunar Eclipse
อ่า
ที่ราศีพฤษภ
อื ม
Lunar Eclipse ก็คือเหมือนกับว่าจันทรุปราคาจันทคราส
อืม
การที่เกิดจันทคราสหรือว่าสุริยคราสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำไมมันถึงสำคัญเพราะว่ามันเป็นจุดตัดกันระหว่างพระอาทิตย์กับพระจันทร์
อ๋อ
พระอาทิตย์กับพระจันทร์พระอาทิตย์ก็คือเปรียบเสมือนร่างกายคนพระจันทร์ก็เปรียบเสมือนจิตใจเมื่อร่างกายกับจิตใจมันมาอยู่ตรงจุดตัดตรงนี้มันถึงเป็นส่วนที่สำคัญในชีวิตที่มันจะมีการเปลี่ยนมีการปรับมีการเดินหน้าต่อไปในปีปีหนึ่งจะมีแบบนี้ค่ะสี่ครั้ง
อืม อ๋อ
Lunar Eclipse สองครั้งพระจันทร์เต็มดวงสองครั้งแล้วก็ Solar Eclipse หรือว่า New Moon เนี่ยสองครั้ง
อืม
และในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้เขาเรียกว่าเป็น Full Moon Lunar Eclipse
อ่า
แปลว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์จะอยู่ตรงข้ามกัน
ตัดกันพอดีเลย
เราจะมอง เราจะมองเห็นพระจันทร์เต็มดวง
อืม อืม
แล้วก็พระอาทิตย์จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งในสิ้นเดือนตุลาคมนี้พระจันทร์อยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับความสุขเงินทองส่วนพระอาทิตย์จะไปอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ข้างใน
อืม
พูดง่ายๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ให้คุณย้อนกลับไปเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันเป็นเรื่องต่อของเรื่องนั้นแล้วจะมาจบครบกระบวนการมาพบหนทางพบทางออกสิ้นเดือนนี้ค่ะ
อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่พระอาทิตย์และพระจันทร์มาอยู่ในเรือนที่ริต้าพูดแบบนี้มันเกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับความรู้สึก
อืม
ในทางสิบสองราศีเขาไปอยู่ในเรือนที่แปดจะเป็นเรือนที่เกี่ยวกับความลับ
อืม
เรือนที่แปดจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะต้องออกออกไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่อยู่ในจิตใจสิ่งที่เป็นความเจ็บปวดในช่วงระยะเวลาสิ้นเดือนคุณลองสังเกตตัวเองดูเรื่องเก่าๆของคุณในวัยเด็กหรืออะไรที่เราคิดว่ามันเป็นเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกตอนวัยเด็กอาจกลับขึ้นมาหรือว่าอะไรที่ทำให้เราเจ็บปวดหรือเสียความรู้สึกเมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนพฤษภาคมมันกลับมาอีกรอบหนึ่งช่วงฟูลมูนแบบนี้
อืม อืม อืม
ควรจะต้องทำอย่างไรอ่ะริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะเมื่อพระอาทิตย์กับพระจันทร์เขาอยู่ตรงข้ามกันเขาอยู่ในมุม
อ่า
opposite กันปุ๊บเนี่ยมันจะมีการรวมพลังกันพลังงานของพระอาทิตย์พระจันทร์เกี่ยวกับการเอามาประสานกันแล้วก็มาแก้ไขเวลาแก้ไขเราจะดูตรงไหนเราจะดูว่าเรื่องนี้กับเรื่องนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วมาเจอจุดตรงกลางแปลว่าในเรื่องที่เกี่ยวกับความสุขความสำเร็จความชอบของคุณมันคืออะไรให้คงเรื่องนั้นไว้สิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันทำให้คุณเจ็บปวดสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกเป็นปมด้อยมันทำให้คุณรู้สึกแย่หรือไปต่อไม่ได้ให้คุณปล่อยไปให้คุณลองสังเกตดีๆนะช่วงระยะเวลาสิ้นเดือนหรือบวกลบก่อนหน้า
อืม อืม อืม
สามถึงสี่ วันคุณจะรู้สึกว่า บางสิ่งที่เราเคยคิดว่าแบบยอมไม่ได้ละ
อืม
ยังไงต้องเอาชนะให้ได้ฉันคิดว่าฉันจะต้องเอาชนะให้ได้ฉันจะปล่อยไม่ได้อยู่ๆคุณปล่อยเฉยเลย
อืม
นั่นคือมาถูกทาง
อา
อาริต้าเล่าตัวอย่างของคนบางคนให้ฟังเรื่องที่แปดของเขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีความด้วย
อืม
เกี่ยวกับทนายเกี่ยวกับเรื่องคดีความเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆที่เขาถูกฟ้องร้องมาแล้วปรากฏว่าณช่วงระยะเวลาบวกลบก่อนหน้าที่จะถึงเนี้ยช่วงเนี้ยมีการไปขึ้นศาล
อืม อืม
เขาคิดว่าเขาจะต้องชนะแน่นอนเขารู้ว่ายังไงก็ต้องชนะแน่นอนจะต้องเอาชนะให้ได้จะต้องไม่ยอมแพ้จะต้องโน่นนี่นั่นปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆสิ่งที่เขาคิดว่ามันจะชนะมันไม่ได้ชนะแต่เขาไม่ได้รู้สึกแบบจะต้องเป็นจะต้องตายให้ได้ฉันรู้สึกแย่มากจนอยู่ๆเขารู้สึกแบบเออ
อืม โล่ง
ไม่เป็นไร
อา
ไม่ชนะก็ไม่เป็นไรไม่ชนะก็ได้เออ
อา อยู่ดียอมรับได้อืม <chuckles>
อ่ายอมรับได้ขึ้นมา คนบางคนที่เคยอยู่ในใจอ่ะสมมติว่าเกี่ยวกับเรื่องความสุขความรักคนบางคนที่คุณเคยแบบว่าอยู่ในใจโอ้ฉันแบบทิ้งเขาไปไม่ได้
รักมากอื
รักมากคือชีวิตฉันขาดเขาไม่ได้ถึงแม้ตอนนั้นเขาจะทำให้ฉันเจ็บปวดยังไงฉันขาดไม่ได้ฉันจะต้องอยู่กับเขาฉันจะไม่ไปไหนปรากฏว่าคุณตัดเขาได้
ม อืม อืม อา
คุณรู้แล้วว่าเฮ้ย
เสียงั้น
คุณรู้แล้วว่าตรงนี้มันมันไม่ใช่ความสุขนี่หว่าที่เราผ่านมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เกือบจะปีครึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยเราอยู่กับตรงนั้นไปได้ยังไง
เออ เออ เออ
ทั้งๆที่มันไม่มีความสุขเลยเรา
เราทนมาได้ยังไงอา
เราทนเรา สู้รบกับเรื่องเรื่องนี้เราแก้โน่นแก้นี่ตัดสินใจโน่นตัดสินใจนี่ไปโน่นเปลี่ยนนี่ทำยังไงก็ทำให้มันดีขึ้นไม่ได้สักทีอยู่ๆตอนนี้มันตัดฉับได้เลย
อะ อยู่ดี ๆ ก็เสียงั้น
ใช่ค่ะ
รู้งี้เลยอืม
ใช่เพราะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะช่วงระยะเวลานี้ริต้าจะเฉลยให้ฟังทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่บังเอิญหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่มีผลลัพธ์ไม่มีสาเหตุไม่มีอะไรทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีไทม์ไลน์ของมันนะพอมาถึงตอนนี้คุณตัดจบหรือคุณอะไรก็แล้วแต่คุณจะไม่ได้เจ็บปวดแต่คุณจะรู้สึกว่าเหมือนคุณผ่าตัดแล้วแผลคุณหายอาจจะมีรอยแผลบ้างแต่ว่าแผลคุณหายเพราะว่าตอนนี้ทั้งดาวอาทิตย์ทั้งดาวอังคารและก็ดาวพุธมาอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับความลับการปลดปล่อยเกี่ยวกับการตัดออกไปถ้าเป็นยาก็จะเหมือนกับการดีท็อกซ์
อืม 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 อืม
ในช่วงระยะเวลานะจะมีเวลาสองสัปดาห์ให้คุณตัดสินใจช่วงระยะเวลานี้ธีมหลักของมันอยู่ที่ว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของคุณจำไว้
อืม
เก็บอันนั้นไว้เป็นแกนแล้วสิ่งที่ไม่ใช่คุณเอาตรงนั้นนะมาคุยมาปรับกันแล้วทั้งดาวอังคารจะมาช่วยให้คุณสามารถ action จัดการได้ดาวพุธมาช่วยให้คุณช่วยเจรจาแล้วอีกไม่กี่วันต่อมาดาวอาทิตย์จะมาอยู่ในจุดที่ทำให้คุณสำเร็จได้โดยที่มันไม่ใช่แค่นี้ ฝั่งตรงข้ามกันไอ้ตรงที่มีความสุขของคุณน่ะที่มันคุณสำเร็จได้ง่ายดายที่คุณหาทางออกได้ที่คุณมีปัญญาในจุดจุดนั้นได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมีดาวพฤหัส
อืม
ส่งไฟสว่างมาให้คุณค่ะ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นช่วงที่ชีวิตคุณจะต้องมีการเปลี่ยนโดยเฉพาะคนที่มีความเกี่ยวเนื่องกับที่เป็นธาตุดินและธาตุน้ำในความรู้สึกของคุณจะดีขึ้นมากๆถ้าคุณจำได้ริต้าเคยจัดหมู่ขั้นสุดสู่จุดที่สำเร็จเนี่ยครั้งแรกตอนเดือนมีนาคมแล้วสิ่งที่เป็นของเดือนมีนาคมมันจะมีการเดินหน้าอันนี้จะเป็นอีกเรื่องนึงแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายต่อไปอ่าอันนี้เป็นทริคอันใหม่บอกคุณไว้ก่อนว่ามันจะมีสิ่งดีเรื่องไหนเกิดขึ้นแต่ตอนนี้ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นให้บอกคุณก่อนว่าคุณต้องจัดการตรงนี้ให้ได้ก่อน
อืม อืมค่ะ อืม อืม
จัดการจุดเปลี่ยนของคุณให้ได้ก่อนคุณต้องยอมอยู่กับตัวเองแล้วรู้ให้ได้ว่าความสุขของเราคืออะไร
อืม
เพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของ Lunar Eclipse เนี่ยหรือว่าความรู้สึกภายในของคุณมันจะค่อนข้างมีพลังมากแล้วคุณจะรู้ว่าอะไรคือความสุขของคุณจริงๆแล้วคุณจะรู้เลยว่าพอมันปล่อยไปแล้วมันมีความสุขจริงๆแล้วมันจะมีการเริ่มต้นใหม่เรื่องไหนแล้วมันดีอย่างไรริต้าจะมาบอก
อ่ะเอาทีละขั้นทีละตอนกันอ่า
เอาทีละขั้นก่อนทำตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะอันนี้มันจะมีผลกับคุณคุณจะเห็นชัดตามไทม์ไลน์เลยค่ะ
อืม อ่า
จะมีไทม์ไลน์สิ่งที่จะเกิดขึ้นอ่ะบอกใบ้นิดนึงก่อนก็ได้ สิ่งที่คุณทำตรงเนี้ยคุณจะเห็นชัดเจนเลยนะคะ เดือนธันวาคม วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวบอกอีกทีแบงค์ไม่บอกตอนนี้
เดี๋ยวคลิปหน้าอืม
ธันวามกราจะมีอะไรวันไหนอะไรยังไง
อืม
ริต้าบอกเลยศาสตร์ของริต้าเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับพลังงานการโคจรมันรวมเรียกว่าควอนตัมการโคจรของดวงดาวคลื่นพลังงานคลื่นความถี่และคลื่นพลังงานความศรัทธาคือพูดง่ายๆมันรวมกันอยู่ในนี้มันถึงมีคำว่าถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการ
อืม
พอมันถึงเวลาที่เราจะต้องทำพอมันถึงเวลาที่เราจะต้องไปหรืออะไรยังไง
อืม
มันจะต้องไปตามนั้นโดยที่เรามีเหตุมีผลเป็นจุดหลัก
อ่า
จุดที่แบบเหมือนว่าเอาเอาจิตเราหรือว่าเอาความตั้งใจเราไปปักตรงนั้นพูดมาทั้งหมดนี้เพื่อที่จะบอกคุณว่าถ้าคุณยังไม่รู้จะไปปักตรงไหนตรงนี้ไง
นี่ค่ะอันนี้คืออันนี้คือ
<laughs>
point สำคัญอืม
อ่าตรงนี้ไงคือจริงๆไม่ใช่พูดเพื่อที่ว่าจะขายอย่างเดียวคือเวลาเรามีอะไรเนี่ยจะบอกคุณอยู่แล้วเวลาเราสองคนมีอะไรดีๆบอกอยู่แล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนจะพึ่งอะไรดีปีหน้าทั้งปีเนี่ยจะเป็นอย่างไรอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์พิมพ์ทำมาคือเข็มทิศดวงชะตา
อืม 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 ใช่ วางแผนกันล่วงหน้าเลย
วางแผนล่วงหน้าไปเลยว่าปีหน้าทั้งปีเนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยของคุณเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาอ่ะแล้วเขาจะคำนวณมาในแต่ละเดือนมีดาวอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
อ่า
ในแบบของคุณในแบบฉบับของคุณโดยที่ริต้าก็จะเอาความรู้ทางศาสตร์ของริต้ามาช่วยเสริมให้ด้วยอ่ะว่าในแต่ละวันในแต่ละช่วงเดือน
อืม อืม
ช่วงเวลาที่ควรจะต้องตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆวันไหนโชคดีวันไหนเจรจาดีวันไหนมีโชควันไหนเกี่ยวกับความรักดี
อา
อ่ะเราก็จะบอกไป
เวลาด้วย
อ่าแล้วก็ช่วงระยะเวลาที่ข้ามก่อนนะ
อา อา
ช่วงนี้เรื่องมงคลอย่าเพิ่งนะกี่โมงกี่ยามเวลาไหนอันนี้เราก็จะมีเป็นปฏิทินให้คุณมีปฏิทินที่ต้าจะทำปฏิทินให้คุณสองแบบคือเป็นปฏิทิน Moonwalk
อืม อา
อ่าอีกอันนึงเรียกว่าปฏิทิน Lucky Calendar ปฏิทินแห่งความมั่งคั่งอ่าปฏิทินแห่งความมงคลของคุณว่าวันไหนของคุณจะเป็นวันที่ดีก็คือจะคำนวณให้ว่าคุณเป็นลัคนาไหนในแบบร่วมสมัยอ่าแล้วคุณก็ดูเลยวันไหนเป็นแบบไหนแต่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเดินทางของดวงดาวแล้วก็การมีผลกับชีวิตของคุณในแบบไหนในแต่ละเดือนในแบบของตัวคุณซึ่งอาจารย์พิมพ์จะเป็นคนทำให้แล้วก็ยังจะมีการดูดวงให้ด้วย
อา อืม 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 อา ใช่ ดูพื้นดวงกันเลยว่าเหมาะหรือไม่เหมาะกับอะไรอืม
อ่า อ่าอาจารย์พิมพ์จะดูดวงให้คุณด้วยพูดง่ายๆเราเอาความรู้ความสามารถของเราทั้งสองคนมาผนวกกันเพื่อให้คุณไปวางแผนชีวิตในปีหน้าได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะราคาที่พูดมาทั้งหมดนี้เท่าไหร่เนี่ย
เป็นหมื่นหรือเปล่าเนี่ย เออ
<laughs>
ดูเยอะไปหมดเลยเนี่ยอืม
ราคาที่พูดมาทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ แปดสิบบาทนะคะ
แปดสิบบาทเท่านั้นนะคะใครที่ยังไม่ได้จองเข้ามาตอนนี้ใกล้กำลังจะปิดละ
เออ นะ เพราะว่าก็เหนื่อยกันแล้วเนาะ
<laughs> อ่าเพราะว่าจริงๆเวลาทำเข้ามาคือเราต้องคำนวณเราก็คือต้องทำล่วงหน้าต้องคำนวณแต่ของ
เฉพาะรายบุคคลไงอืม
เฉพาะของ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ตัดสินใจแล้วก็อยากจะมีของขวัญให้ตัวเองอยากจะมีของขวัญหรือว่าอยากจะส่งสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรู้จักหรือคนที่คุณรักไม่รู้จะให้อะไรดีให้เข็มทิศดวงชะตาก็ได้ค่ะ
อืม เป็นการเตือนล่วงหน้า เป็นการรู้ล่วงหน้า แล้วที่สำคัญก็คือ รู้ว่าอะไรดีไม่ดี รู้ว่าอะไรควรระวัง อะไรควรที่จะต้อง เขาเรียกว่าเหมือนมี point อยู่ในใจว่าเราต้องจดต้องจำต้องจอง แล้วเราต้องไม่ประมาทในเรื่องไหน สิ่งเหล่านี้มักจะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่เรามองข้ามอืม
อ่า
นะคะ
อย่างน้อยนะคะสิ่งดีๆที่เรามีเราส่งบอกให้คุณคุณเก็บไว้อย่างน้อยเข้าหูก็ยังดีอ่ะเฮ้ยตอนนั้นมีพูดไว้แบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างน้อยจะได้มีเป้าหมายในชีวิตบ้างนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด
อา อืม อา
subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดซะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณจะพลาดเพราะว่าเราจะมีสิ่งดีๆมาบอกคุณแบบนี้ทุกๆเดือนใครที่กดแล้วไม่ต้องกดซ้ำเดี๋ยวหลุดนะคะ
<chuckles> เดี๋ยวหลุดเออ ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ